ถ่ายอยู่เนี่ย
ดูเลยครับเนี่ยซื้อสั่งสินค้าไอ มาเสื้อไอแผ่นดิน แผ่นดินไทย อ่า ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดแต่ส่งอันนี้มาให้ผม ดูที่เนี่ย มันโกงกันชัดๆเลยนะครับเนี่ยมาของไม่ตรงปกเลยครับเนี่ยดูซิมันเอาเสื้ออะไรมาให้ผมเนี่ยผมสั่งเป็นสีขาวนะครับแต่ดันมาเป็นแบบนี้ โอ้ผมละเซ็งเลยไอ้พวกค้าขายแบบนี้ทุเรศมากเลยไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเลยดูที่ครับเนี่ยมันมีที่ไหนไอ้รบไทยนี้รบไม่ขาด ไทยนี้รักสงบแต่รบไม่ขาดนี่มันมีที่ไหนเนี่ยผมถามดูดูเนี่ยดูที่ผมรีวิวให้ดูเลยครับเนี่ย แล้วแล้วจะให้ผมทำไงครับเนี่ย โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย พวกค้าขายธุรกิจแบบนี้มันทำมาได้ยังไงเนี่ยเสื้อโหลๆเนี่ย เท่ากับเอามาจากกองขยะเลยดูที่ยับยุยี่ขนาดนี้ดูสิครับเนี่ยดูได้เลยเนี่ยผมสั่งสีขาวมาเนี่ย ไม่ตรงปกเลยเนี่ย โอ้โหช้ำใจจริงๆครับ แย่มากๆเลยดูสิเนี่ย มาได้ยังไงไม่มีคำว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดไม่มีเลยนี่ แผ่นดินไทยใครเอาไปไม่ได้ไม่มีเลยไม่มีลายธงชาติไม่มีอะไรให้ผมเห็นเลยนะครับดูสิเนี่ยไม่มีเลยมันส่งอะไรมาให้ผมผมไม่เข้าใจ ตัวเบลเลอร์เทยตั้งหาก โอ้โห